มีความคืบหน้าจากกรณีอุบัติเหตุที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาและทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายด้วยกันวันนี้ทั้งตำรวจก็มีความเห็นเพิ่มเติมรวมถึงนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ตั้งคำถามด้วยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเราจะไปขยายความเรื่องนี้กับพิกัดข่าวค่ำกันครับ
และที่ภาคใต้นะคะเหตุรุนแรงที่คนร้ายบุกโรงพยาบาลเจาะไอร้องเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการกระทำที่อุกอาจมากสร้าง
ครับ
ขวัญและกำลังใจของแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปที่เจาะไอร้องไปสัมภาษณ์โดยตรงค่ะ
และอีกไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมติดตามจากโซเชียลมีเดียแล้วก็ติดตามแถลงการจากทางกสทช.ลูกค้าที่ใช้ซิม 2G ของ เอไอเอส ที่ค้างอยู่ในระบบยังไม่ได้ย้ายไปที่บริษัทที่เป็นบริษัท AWN ที่เป็นบริษัทใหม่นะครับ
ค่ะ
400,000 รายซิมจะดับแล้วกทค.ก็ไม่ต่ออายุให้สำหรับช่วงเวลาในการที่จะให้ เอไอเอส ไปย้ายลูกค้าด้วยเรื่องนี้เรามีรายละเอียดด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็กำลังอยู่ในช่วงหาทางออกเลยนะคะในเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงในก่อนที่จะถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 16 มกราคมมีนาคมเนี่ยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ความคืบหน้าล่าสุดคือ
ครับ
เอไอเอส ได้แถลงต่อผู้สื่อข่าวด้วยมีหลากหลายข้อที่พยายามหาทางออกไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซิมดับเกิดขึ้นค่ะซึ่งเวลานี้ลูกค้า เอไอเอส 400,000 รายนะคะที่อยู่ในระบบ
ครับ
2G แล้วก็ยังอยู่ภายใต้การบริหารชื่อบริษัท เอไอเอส ลุ้นกันอยู่ค่ะว่าจะต้องซิมดับหรือไม่บางรายอาจจะมีความพยายามที่จะไปเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วไปเปลี่ยนขึ้นแล้วก็ตามนะคะแต่ว่ายังมีอีกจำนวนมาก
ครับ
ที่ยังคงไม่ทราบด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตลาดหลักทรัพย์ปิดการซื้อขายไปแล้วนะคะกลุ่มบริษัท เอไอเอส หรือว่า Advanced Info Service ได้ยื่นหนังสือต่อตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
ครับ
บอกว่า เอไอเอส ดำเนินการล่าสุดคือการฟ้องต่อศาลปกครองกลางเพื่อคัดค้านมติคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากทค.ที่ไม่อนุญาตให้ขยายมาตรการคุ้มครองผู้ใช้บริการพร้อมกับยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้ เอไอเอส ยังคงอยู่ในบริการในช่วงคลื่นความถี่ชุดที่ 1 ซึ่งยังไม่ได้ถูกจัดสรรให้แก่ผู้ชนะการประมูลใบอนุญาตตามมาตรการคุ้มครองผู้ใช้บริการต่อไปอีกระยะหนึ่งค่ะนี่ก็เป็นการบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าคลื่นความถี่ชุดที่
ครับ
1 ก็คือคลื่นที่
ครับ
Jazz Mobile ประมูลไปได้แต่ว่ายังไม่ได้นำเงินไปชำระให้กสทช.เพราะฉะนั้นยังถือว่าเป็นคลื่นที่
ครับ
เอไอเอส อาจจะยังใช้ได้อยู่ก็เลยมีการร้องขอไปค่ะ
ครับเรื่องนี้ยิ่งต้องติดตามครับเพราะว่ามีรายงานข่าวจากทางกสทช.บอกว่าศาลปกครองจะนัดไต่สวนฉุกเฉินวันพรุ่งนี้ 9:30 น.ดังนั้นต้องไปดูว่าศาลปกครองจะมีคำตัดสินอย่างไรเกี่ยวกับข้อร้องเรียนของ เอไอเอส เขานะครับการฟ้องศาลที่เกิดขึ้นวันนี้ไปไล่เรียงกัน ตั้งแต่เช้าก่อน 8 โมงเช้าที่ผ่านมามติของกทค.ก็รับรองใบอนุญาตให้กับ True ที่ชนะขึ้นประมูล 4G คลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยแหละครับจากนั้น 9 โมงผู้บริหารของ True นำโดยคุณสุภชัยเจรวนนท์ก็นำคณะผู้บริหารไปรับใบอนุญาตการรับใบอนุญาตหมายถึงว่า True สามารถใช้คลื่น 900 ได้ตามมติที่กทค.ระบุเอาไว้นะครับว่าถ้าผู้ที่ชนะการประมูลคลื่น 900 รายใดรายหนึ่งวันนี้คือ True มารับใบอนุญาต
ค่ะ
เอไอเอส ที่ใช้ 900 เดิมอยู่ก็จะต้องหยุดให้บริการทันทีหลังจากนั้น 10 โมงเช้า เอไอเอส ออกมาแถลงครับคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ CEO ของ เอไอเอส ชี้แจงบอกว่าที่ผ่านมาพยายามส่งหนังสือไปที่กสทช. 3-4 ครั้งล่าสุดก็เพิ่งส่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อให้กสทช.หาทางออกช่วยขยายเวลาในการเยียวยาให้กับซิมของลูกค้า 2G 400,000 รายที่จะเสี่ยงดับเนี่ยนะครับ เอไอเอส ขอใช้คลื่น 900 ที่เป็นส่วนของ Jazz Mobile ที่ชนะการประมูลมาแต่ยังไม่จ่ายเงินตรงนี้แหละครับคือประเด็นเพราะว่าคุณสมชัยก็ยังยืนยันว่ายังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้คลื่น 900 ของ Jazz Mobile ที่ประมูลมาจากกสทช.เลยและกทค.ที่เป็นคณะกรรมการของกสทช.ก็ยังคงยืนยันไม่ต่ออายุให้กับ เอไอเอส ในการเยียวยาลูกค้าด้วย และ เอไอเอส ยืนยันที่จะไม่ใช้คลื่น 900 ของ True ที่ชนะการประมูลมาและเพิ่งได้รับใบอนุญาตเพราะ
ค่ะ
เอไอเอส ยืนยันครับคุณผู้ชมคุณธัญมัยบอกว่าถ้า เอไอเอส ไปใช้คลื่น 900 ของ True ผิดกฎหมายเดี๋ยวฟังคุณสมชัยครับ
คลื่นยังว่างอยู่นะครับแล้วเราเองก็เสนอว่าวิธีนี้นะจะเป็นวิธีที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งประชาชนทั้งกับภาครัฐด้วยเหตุผลอะไรครับก็คือว่าถ้าขยายเยียวยาต่อไปนะครับรายได้ต่างๆที่เกิดขึ้นและหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเรายังนำส่งให้หน่วยงานภาครัฐตลอดนะครับด้วยหลักการก็คือว่าเราเองนะครับอยากให้กสช.นะครับพิจารณาการขยายเยียวยาออกไประยะหนึ่งเพื่อประโยชน์ของผู้ใช้บริการโดยรวมไม่ให้เกิดซิมดับในทันทีทันใดบวกกับนะครับ solution ตรงนี้เป็น solution ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถปฏิบัติได้จริงในทางปฏิบัติ
ดูจำนวนลูกค้า เอไอเอส ที่จะได้รับผลกระทบจากการที่ เอไอเอส ไม่ได้ชนะประมูลคลื่น 900 นะคะ มีทั้งหมด 12 ล้าน9แสนเลขหมายค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้โอนย้ายมาบางส่วนแล้วด้วยวิธีการแลกเครื่องจาก
ครับ
2G มาเป็นระบบ 3G 4G เนี่ยนะคะ ประมาณ 5 ล้านเลขหมาย เหลืออีกประมาณ 8 ล้านเลขหมาย ที่จำนวน 7 ล้านกว่าเลขหมายอยู่ในบริษัท AWN ได้ไปโรมมิ่งคลื่น 1,800 ของ DTAC แล้วก็คือไปร่วมมือกับ DTAC ลดผลกระทบช่วงนี้ค่ะ ดังนั้นหักลบตัวเลขเหลือ 4 แสนเลขหมายที่ยังไม่ได้ย้ายนะคะ และอยู่ในระบบ 2G ที่จะเกิดปัญหาซิมดับค่ะ
ครับ